มวยขอบคุณนะคะน้องอ้อยนิดทำร้านนวดค่ะเปิดร้านนวดอ๋อเปิดร้านนวด เปิดร้านนวดปกติเวลานวดน่ะน้องนิดอันได้ไลฟ์เงียบไหม น้องนิดได้ไลฟ์เงียบไหมเวลานวดนะ พอดี คือประมาณช่วงระหว่างเราเก็บสะสมเวลาเนาะ น้องนิดก็ไลฟ์เงียบก็ได้เราปิดเสียงไงเราปิดเสียงไว้ เพราะว่าลูกค้านิดต้องปิดเลยให้เกียรติลูกค้าไม่ เราไม่ได้ไลฟ์ให้ลูกค้าเราไม่ไลฟ์ภาพลูกค้า แต่เราไลฟ์เงียบเป็นภาพแบบนี้แม่นิด เดี๋ยวพี่เดี๋ยวทำให้ดู นี่เราไลฟ์เงียบอย่างนี้เราก็เอาเราไลฟ์เงียบแต่เราก็เอาดอกไม้อะไรสีสวยงามเราตั้งอย่างเงี้ยนี่ถ้าเหมือนพี่นี่ เวลาพี่ไลฟ์เงียบพี่จะเอาดอกไม้สวยๆมาตั้งข้างหน้าพี่ก็จะไม่ไลฟ์ใส่ลูกค้า พี่ก็จะไม่ไลฟ์ใส่เด็ก คือเราไม่ไลฟ์ใส่ลูกค้าอยู่แล้ว เราให้เกียรติเพื่อน บางคนก็ไม่อยากออกไลฟ์สดเนาะเราไม่ทำอยู่แล้วนี่ หาดอกไม้สวยๆตั้งเมน้องนิดแล้วก็ปิดเสียง น้องนิดก็ไลฟ์ไป เวลาขึ้นดีไหมคะพี่หน่อยถ้าขึ้นดีมากน้องนิดพี่จะเล่าให้ฟังขึ้นดีมาก ขึ้นดี ทำไมถึงบอกว่าขึ้นดีคนเขาก็มาดูเราไหมไม่ น้องนิดพี่จะบอกให้เลยไม่ได้เกี่ยวกับการมีปฏิสัมพันธ์นะคะเจ้าพี่อยู่ บางคนเขาเข้ามาเขาเห็นดอกไม้เราสวยๆใช่ไหมสมมติว่าเนาะ เราไลฟ์เงียบนะน้องนิดพี่จะเล่าให้ฟัง สมมติว่าเราไลฟ์เงียบ เขาผ่านมาเขาจะเห็นดอกไม้เราอย่างเงี้ยแม่น้องนิดเขาจะบอกว่าอุ้ยดอกไม้สวยเขาก็จะผ่านมาผ่านมาผ่านมา น้องนิดลองดู น้องนิดลองดูวันนี้ หาดอกไม้สวยๆเหมือนพี่นี่แหละ หาอะไรก็ได้มาตรงที่ไลฟ์เงียบปุ๊บ น้องนิดลองดูประมาณ3 ชั่วโมงนะ อย่าทำชั่วโมงเดียว ถ้าชั่วโมงเดียวเวลามันไม่ขึ้น ให้น้องนิดทำประมาณ3 ชั่วโมง ขึ้นต้นก็ประมาณนี้เนาะสมมุติว่าเราขึ้นต้นเนาะ สมมติว่าวันนี้น้องนิดจะไลฟ์ให้คือไลฟ์เงียบก็ขึ้นต้นก็ประมาณนี้ก็จะบอกว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ส่วนมากพี่จะเป็นอย่างนี้นะ ตอนแรกขึ้นต้นก็ให้เห็นหันหน้าเข้ากล้องก่อนเพราะว่าระบบ AI ชอบจับหน้าเรา เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่มีตัวตน เราต้องพูดก่อนสวัสดีค่ะพบพ้อกันอีกแล้วค่ะช่องยายหน่อยสายฮาคนตะออตะแอะสาวงามจังหวัดกาฬสินธุ์ถามข่าวกันเป็นจังไดเนาะเนาะค่ะเพื่อนๆบ้านเพื่อนๆหนาวบ่วันนี้วันอากาศวันนี้บ้านสาวนิดอากาศเย็นค่ะวันนี้บรรยากาศเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะแต่วันนี้ยายนิดไม่สะดวกยายนิดขออนุญาตไลฟ์เงียบนะคะเดี๋ยวเพราะว่าต้องมีภารกิจอะไรมากมายต้องขออนุญาตเพื่อนๆด้วยนะคะก็ประมาณนี้น้องนิดแล้วปุ๊บ เดี๋ยวนี้ไลฟ์เสร็จ1 ชั่วโมงนี้จะตั้งเงียบไว้ค่ะแล้วก็ประมาณนี้น้องนิดแล้วก็เราก็ หันไปปุ๊บเราก็ไลฟ์เงียบเราก็ปิดเสียง ประมาณนี้ เราก็ปิดเสียงประมาณนี้น้องนิด เปลี่ยนมุมบ้างเปลี่ยนมุมนั้นมุมนี้บ้างประมาณนี้แต่พี่แนะนำให้3 ชั่วโมงเด้อน้องนิดเวลาอะไรไม่อยากให้อะไรชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าชั่วโมงมันไม่ขึ้น ขึ้นอยู่แต่ชั่วโมงมันไม่ขึ้นดีไงถ้าแลยาวๆชั่วโมงมันจะขึ้นดีนะน้องนิด พี่เห็นมาแล้ว นะตอนนี้นี่เชื่อไหมพี่ไลฟ์วันละ4 ชั่วโมง ครั้งละ4 ชั่วโมง พี่ไลฟ์ครั้งละ4 ชั่วโมงนะทำไมถึงไลฟ์ครั้งละ4 ชั่วโมงถ้าไลฟ์ชั่วโมงเดียวมันขึ้นน้อยน้องนิด ถ้าไลฟ์ยาวๆเดี๋ยว เขาบอกว่าลมบนเนาะดวงตาวิเศษเดี๋ยวคน เข้ามาดูเรามันก็นับดิน้องนิดน้องนิดลองทำดูลองทำดู เพราะว่าตอนกลางวันนี่แหละเราก็หันหน้าออกข้างนอกก็ได้ ประมาณนี้ แล้วตอนกลางคืนน้องนิดจะเล่าให้ฟัง แต่ก่อนพี่ไม่ได้ไลฟ์ตอนกลางคืนเด้ ตอนก่อนพี่ไม่ได้ไลฟ์เงียบตอนกลางคืนมีคนแนะนำพี่ว่า ถ้าไลฟ์เงียบตอนกลางคืน เวลาที่ดีที่สุดคือ6 ทุ่ม ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะเวลาที่ดีที่สุดคือ6 ทุ่ม ไลฟ์เงียบไปเขาบอกว่าต่างชาติเขาทำงานเนาะ ต่างชาติเขาทำงานเราก็ไลฟ์ไปน้องนิด สู้ๆนะคะให้กำลังใจกันค่ะน้องนิดลองทำดูเด้อ <laughs> ลองทำดูลองทำดู เปลี่ยนแปลงบ้างทำบ้างมุมนั้นมุมนี้ ก็ขอขอบคุณนะคะน้องนิดขอบคุณนะคะขอให้เฮงปังๆนะคะขอบคุณนะคะน้องนิดสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายเลยขอบคุณทุกกำลังใจพลังใจพลัง